ภูมิใจในความเป็นไทย ภาคภูมิใจ วัฒนธรรมไทย จึงอยากจะบอกจึงอยากจะเล่า ให้รู้จักเมืองไทย จึงอยากจะบอกจึงอยากจะเล่า ให้รู้จักเมืองไทย
SHOKAI SHOW THAI.
สวัสดีครับこんにちはสิงห์ทองเดส ผมสิงห์ทองลาภพิเศษพันธ์ครับ พบกันในช่วงนี้ ห้า นาทีกับการเรียนรู้ภาษาญี่ปุ่น เพื่อแนะนำเมืองไทยให้ชาวญี่ปุ่นได้รู้จักกับรายการโชไกโชไตครับ
SHOKAI SHOW THAI.
ในครั้งที่แล้วเราได้รู้จักการแนะนำภูมิประเทศของประเทศไทยไปแล้วนะครับว่ามี หก ภาคนะครับได้แก่ โทบุ ภาคตะวันออก เซบุ ภาคตะวันตก จูบุ ภาคกลาง ฮกกุบุ ภาคเหนือ นัมบุ ภาคใต้ โทฮกุบุ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โชไกโชไตแนะนำเมืองไทยให้ชาวญี่ปุ่นรู้จักในครั้งนี้จะเป็นการแนะนำจังหวัดต่างๆในแต่ละภาคของประเทศไทยนะครับ ในการที่เราจะบอกว่า มีอะไรอยู่ที่ไหนนั้นเราจะใช้รูปประโยคที่ว่า สิ่งของหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งวะ สถานที่นิอาริมัส ซึ่งในบทนี้ในครั้งนี้เราจะพูดถึงจังหวัดว่าอยู่ที่ไหนเราก็จะใช้เป็นลักษณะว่าชื่อจังหวัดวะ ชื่อภาคนิอาริมัสนะครับ วะนั้นเป็นคำช่วยที่ใช้บอกคำที่อยู่ข้างหน้าว่าเป็นหัวข้อของการสนทนาหรือประธานของประโยค นิ เป็นคำช่วยที่ใช้ระบุถึงสถานที่นะครับว่าคำข้างหน้ามันนั้นเป็นสถานที่ใดสถานที่หนึ่ง ส่วนอาริมัสเป็นคำกริยาอยู่ท้ายประโยคหมายถึงมีนะครับ ดังนั้นเมื่อเรารวมกันเป็นประโยคแล้วก็จะเป็นลักษณะว่า จังหวัดนั้นน่ะมีอยู่ที่ไหนนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เชียงใหม่วะฮกกุบุนิอาริมัส เชียงใหม่อยู่ในภาคเหนือ อยุธยาวะชูบุนิอาริมัส อยุธยาอยู่ในภาคกลาง ระยองวะโทบุนิอาริมัส ระยองอยู่ในภาคตะวันออก กาญจนบุรีวะเซบุนิอาริมัส กาญจนบุรีอยู่ในภาคตะวันตก หนองคายวะโทฮกุบุนิอาริมัส หนองคายอยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภูเก็ตวะนัมบุนิอาริมัส ภูเก็ตอยู่ในภาคใต้
練習しましょう。
เชียงใหม่วะฮกุบุนิอาริมัส เชียงใหม่อยู่ในภาคเหนือ อยุธยาวะชูบุนิอาริมัส อยุธยาอยู่ในภาคกลาง ระยองวะโทบุนิอาริมัส ระยองอยู่ในภาคตะวันออก กาญจนบุรีวะเซบุนิอาริมัส กาญจนบุรีอยู่ในภาคตะวันตก หนองคายวะโทโฮกุบุนิอาริมัส หนองคายอยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภูเก็ตวะนัมบุนิอาริมัส ภูเก็ตอยู่ในภาคใต้
一言。
ก่อนจากกันวันนี้ผมมีสำนวนการขอให้คนรอมาฝากกันนะครับ เราสามารถจะพูดได้ว่าโชโชโอมัชกุดาไซหรือว่าชดโตมัตเตกุดาไซก็ได้ ทั้งสองประโยคมีความหมายว่ากรุณารอสักครู่นะครับ เพียงแต่ว่าโชโชโอมัชกุดาไซจะสุภาพกว่าชดโตมัตเตกุดาไซในกรณีที่เป็นคนกันเองจริงๆ หรือว่าเป็นผู้ใหญ่พูดกับผู้น้อย ผู้ใหญ่พูดกับเด็ก เราก็อาจจะพูดชดโตมัตเตกุดาไซให้สั้นลงเหลือเพียงชดโตมัตเตก็ได้ครับ โชไกโชไต แนะนำเมืองไทยให้ชาวญี่ปุ่นรู้จักในวันนี้ผมสิงห์ทองล่าพิเศษพันธ์คงต้องลาไปก่อนนะครับ ซาโยนาระมาตาไอมาโช แล้วพบกันครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ
ฉันอยากจะบอกฉันอยากจะเล่าให้รู้จักเมืองไทยฉันอยากจะบอกฉันอยากจะเล่าให้รู้จักเมืองไทย
SHOKAI SHOW THAI.